จัดบ้านเตรียมคริสต์มาสมาแล้วค่ะรอยคอรอคอยกันอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องรื้อห้องเก็บของแล้วก็เอาพร็อพอุปกรณ์นะคะที่สะสมมาหลายปีดีบกเนี่ยนะคะมารื้อออกว่ามีอะไรบ้างเอาจริงๆฉันก็จำไม่ได้ค่ะว่าซื้ออะไรมาบ้างเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยแกอ่ะอุ้ยอันนี้จำได้ซื้อสำเพ็งประมาณ สี่พัน กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็ต้องกรีดอีกสองรอบนะคะเพราะอะไรรู้ปะเจอต้นคริสต์มาสเอาจริงๆตอนแรกคิดว่าไม่มีแล้วเพราะว่าเคยยกต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ให้เพื่อนไปแล้วต้นหนึ่งปีนี้ฉันก็เลยซื้อเพิ่มมาต้นหนึ่งแต่พอกรีดรังออกมาอีหอยลอดเจอสองต้นค่ะมีหิมะติดมาด้วยจ้ะสรุปปีนี้ค่ะมีต้นคริสต์มาสสามต้นจ้ะแม่จ้าอลังการงานสร้างไม่ไหวละโอ้นึกว่าเซทันเวอร์อีจอยเอ้ยอ่ะได้เวลาขี้หิมะออกแล้วนะคะปกคลุมไปทั่วพื้นที่แล้วตอนนี้หิมะของฉันนะคะประหนึ่งว่าที่บ้านอากาศหนาวไม่ไหวแล้วต้องใส่เสื้อขนหมามาเดินกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปประดับตกแต่งในบ้านแล้วกันค่ะเดี๋ยวยกเข้าไปก่อนระหว่างยกไปนะคะหิมะก็ร่วงเต็มบ้านไปหมดจ้ะและนี่ก็คือต้นอีกต้นหนึ่งที่ฉันซื้อมาตอนไหนยังไม่รู้เลยกูก็งงมากราคาเท่าไหร่นะไม่ต้องถามว่าจำไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะอ่ะโอ้โหมันน่าจะใหญ่ดูนะดูจากอลังการงานสร้างดูจากปีกกิ่งก้านสาขาของเขาแล้วนะคะประมาณล้านกว่าลำต้นได้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันประกอบนะคะวันนี้ก็มีแม่บ้านมาช่วยด้วยก็คือน้องปูกับน้องมะรินั่นเองนะคะเอองานก็เลยเสร็จเร็วนิดนึงขนาดมีคนช่วยนะประมาณสามชั่วโมงได้กับการจัดบ้านธีมคริสต์มาสขอเก็บนู่นเลยเมษาเลยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะให้มันคุ้มค่ากับพลังงานที่เสียไปวันนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าทุกปีก็เก็บเมษาค่ะ <laughs> อยู่ยาวๆไปเลยให้มันคุ้มค่ะอ่ะประกอบเสร็จแล้วต้นใหญ่อยู่นะเดี๋ยวเรานะคะจะเอาต้นนี้ไปวางไว้ในห้องรับแขกค่ะเป็นห้องที่น่าจะสวยที่สุดในบ้านแล้วที่ตกแต่งมานะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาประดับตกแต่งน้องกันนะคะวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะใช้ดอกทองในการตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะเพราะว่านะคะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยนะคะแล้วก็สันดานของเจ้าของบ้านคือกูเองค่ะเดี๋ยวยกย้ายน้องมอลลี่ก่อนนะคะทุกคนส่วนพรมวันนี้เจ้าก็สั่งมาในดีทีนะประมาณร้อยกว่าบาทเองแกน่ารักมากเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มอีกสองอันนะคะทุกคนแล้วก็ยกต้นคริสต์มาสมาตั้งตรงนี้โอ้โหอะไรมันจะช่างพอดีโป๊ะพอดีเป๊ะขนาดนี้แล้วก็ยกน้องมอลลี่มอนใจกลับมาวางที่เดิมเอามงกุฎน้องมาด้วยอีจอยเอามงกุฎกูมานะให้กูได้ตำแหน่งมานะเนี่ยเดี๋ยวกูหมุนก่อนตั้งตรงไหนโอเคโอเคนะเรียบร้อยแล้วก็ติดดอกทองค่ะบ่งบอกสัญลักษณ์สันดานของเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยอ c เซสซอรี่มากมายไก่กองซึ่งซื้อมาหลายปีสะสมกันมานะคะประมาณสามล้านแปดแสนลูกได้นะคะอีตกแต่งต้นเนี้ยเหนื่อยมากค่ะทุกคนแล้ววันนี้ปีนี้สามต้นนะ <laughs> สามต้น สาธุสาธุนะคะขอให้ประมาณแสนวิวได้ไหมอะให้คุ้มค่าเหนื่อยหน่อยแต่ว่า happy นะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสมากๆมันเป็นเทศกาลแห่งความสุขของครอบครัวนั่นแหละเราก็จัดเนิ่นๆไปเลยนะคะใครยังไม่จัดฉันจัดก่อนค่ะจะได้คุ้มค่าแล้วเก็บเมษาเลยโอ้โห คุ้มใช่ไหมอีจอยใช่สี่ห้าปีหนึ่งมีครั้งเดียวซื้อพ็อปมาขนาดนี้มึงจะมาตั้งสามวันเก็บไม่ได้มันข้ามปีข้ามชาติไปเลยแล้วบอกเลยนะคะงานสาหัสก็คืออีตรงบันไดเนี่ยแหละโอ้โหแล้วเล็บก็ยาวไปสีอุยเลยกูโอ้โหใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะในการติดอีเนี่ยอีเนี่ยอีเถาวันเถาใจเนี่ยนะคะให้มันดูแบบโอ้โหอลังการงานสร้างตรงบันไดเนี่ยโอ้โหเหนื่อยชิบหายเล็บก็จะหักค่ะนุ่นเลือดกูเนี่ยจะตกหัวอยู่แล้วก้มก้มเงยเงยเนี่ยหลุดอีกหลุดอีกอีหาลาก ง่ายๆเหมือนตอนมีผัวได้ไหมเอาติดได้แล้วอู้กูไหว้พระเลยไหว้พระไหว้เจ้าเลยเมื่อกี้นะคะบอกอุ้ยขอบคุณที่ช่วยนะคะอ่ะได้เวลาแล้วติดอันแรกเสร็จอันต่อไปก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วค่ะทุกคนนะคะแต่จริงๆแม่งคือปัญหานะคะกว่าจะติดทั้งราวบันไดเสร็จนะคะโอ้โหสวดมนต์แปดวัดกันเลยทีเดียวค่ะตอนนี้นะคะข้อเข่าแม่งก็กอบแกบกอบแกบแล้วเพราะว่าตั้งกล้องถ่ายเองเดี๋ยวเก็บกล้องเดี๋ยวตั้งกล้องโอ้โหลงบันไดเป็นร้อยขั้นเลยค่ะคลิปนี้ขอแบบขอใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หน่อยนะคะถ้าแสนวิวปุ๊บ อี พี สองแต่งคริสต์มาสมาอีกแน่นอนเพราะว่า <laughs> มีแผนว่าจะไปซื้อเพิ่มแหละเออนี่ไม่อยากบอกใครนะคะเดี๋ยวผัวรู้อย่าไปบอกผัวกูนะคะเดี๋ยวผัวกูด่าค่ะอ่ะหนึ่งอันพอไหมไม่พอฉันมี spare ค่ะฉันซื้อไว้ทั้งหมดสามเส้นค่ะทุกคนจ๋าอ่ะนี่มีหิมะเกาะติดด้วยหิมะร่วงในบ้านจ้างงปะล่ะอ่ะได้กรานแล้วได้กรานขี้คลายขี้คลายให้มันดูแบะดูเบลอนะคะให้มันดูแบบอลังการงานแซงนะคะประดับตกแต่งไปค่ะอีราวบันไดเนี่ยเอาจริงๆนะชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าจริงๆค่ะทุกคนเพราะทำอยู่คนเดียวนะคะเอออ่ะวนไปเพราะคนอื่นเนี่ยเขาก็จะทำไม่ได้เขาก็จะงงๆว่าเออทำอะไรนะคะแล้วก็ต้องทำเองจ้ะทุกคนงานปานี่งานละเอียดแล้วก็งานกูทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะใครแต่งบ้านธีมคริสต์มาสแล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยนะจ๊ะเก้าวันผ่านไปแล้วค่ะอีตรงบันไดยังไม่เสร็จเลยค่ะนั่งนั่งถูถูสไลด์สไลด์อยู่ตรงเนี้ยตรงตูดกูเนี่ยเลขขึ้นแล้วหวยงวดหน้ามาแล้วสิบแปดตัวนะคะอ่ะโค้งมาเลยค่ะตอนนี้นะคะใกล้แล้วใกล้แล้วอีจอยสู้ๆเรามันเลือดนักรบเรามันคือทายาทบางละจันและทายาทอสูรสรุปจะเป็นนักรบปีศาจเอาดีๆอีดอกงงไปหมดแล้วนะคะเออทำเพลงไปทั่วนะเพราะตอนนี้ก็คือรู้สึกอ่อนเนื่อยเปื่อยลิงไปหมดแล้วตอนนี้ลิ้นก็พูดไม่ถอกแล้วลิ้นแข็ง <laughs> แกมันอ่อนละเพียอ่อนละลวยพวยละไลนะคะอ่ะเรียบร้อยค่ะอีกนิดหนึ่งจอยสู้เขาเฮ้ยชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะไว้เร็วๆสู้เขาอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งจอยสู้เขาใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้เครื่องดื่มชูกำลังมาครบเซเว่นแล้วมั้งอีดอกนะคะไปใกล้แล้วใกล้แล้วอันสุดท้ายแล้วอีจอยมึงมึงนี่คือสุดยอดของมนุษย์แล้วมึงคือซูเปอร์ไซย่ากูเหนื่อยกับราวบันไดเหลือเกินนี่ยังไม่เสร็จกูต้องมานั่งคลี่ตกแต่งอีกโอ้ยอ่ะสวยขอแสนวิวแล้วกันนะ <laughs> ให้มันคุ้มกับแบบค่าเหนื่อยกูหน่อยอ่ะคลี่ไปคลี่ไปเออปีที่แล้วเนี่ยผัวมาช่วยปีนี้ผัวไม่ช่วยเหลือกูเลยมันบอกว่าอยากทำก็ทำเองมันก็เหนื่อยเหมือนกันเออมึงอย่ามาถ่ายรูปตรงราวบันไดกูนะมึงกูจะเก็บตังค์นะอ่ะโอเคไปวนไปกะอีกนิดนึงจอยสู้สู้สู้ๆเดี๋ยวกูนั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆเออสู้เขาเอาชัยชนะอย่าลดเอาเสร็จแล้วว่าเออเหนื่อยอ่ะเอาอีตัวตุ๊กตานี้เขาเรียกว่าตัวอะไรวะเนี่ยเออหุ่นทหารเออหุ่นทหารไม้อ่ะมาตั้งตรงบันไดมีอยู่ตัวเดียวนี่แล้วก็เอานี่เอาต้นคริสต์มาสที่มีหิมงหิมะเนี่ยมาตั้งตรงนี้ค่ะโอ้ยมันดูโล่งไปปะเฮ้ยมันต้องเอาอะไรมาตั้งข้างล่างแล้วก็มีพ็อปตกแต่งมันดูโล่งนี่เอาน้องกวางมาเลยนี่แม่ลูกผูกมิตรนะคะพิชิตจักรวาลนี่ตั้งไปเลยค่ะน้องกวางเรนเดียร์สองตัวนี่แล้วก็น้องนันโนบอกแม่ต้นนี้หนูขอตกแต่งนะคะหนูขอประดิษฐ์ประดอยขอติดตุ้มติดแบบว่า accessory นะคะแม่จัดไปค่ะลูกสาวอ่าเรียบร้อยหรือยังคะเดี๋ยวแม่ขอติดด้านบนให้มันจะได้ดูแบบสวยสดงดงามอารามแท้และตะลึงและนี่ก็คือโซนห้องรับแขกใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงเริ่มละเริ่มสวยแล้วนะคะแต่อีตรงนี้มันมีปัญหาตรงที่มันชอบร่วงลงมาเดี๋ยวจะต้องแบบติดสกอตเทปสักนิดสักหน่อยเพื่อให้มันอยู่นะคะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราตกแต่งหรือห้อยอะไรไปตามเออเถาวัลย์มันเนี่ยมันหนักมันจะไหลลงมาแน่นอนเลยก็เลยบอกว่ามารีขอสกอตเทปหน่อยจ้าจัดไปค่ะติดติดแม่งไปเหอะค่ะนะคะบ้านกู <laughs> และฝนก็ตกค่ะ เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์บ่งบอกอายุก็เลยร้องแต่เพลงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรชาติที่แล้วกูเป็นสิงโตปะเนี่ยไม่เกี่ยวอังกอร์เสือปะอีควายอ่ะเตาผิงของฉันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วค่ะทุกคนเนี่ยมีถุงเท้าซานต้าด้วยนะเผื่อคริสต์มาสเนี่ยมีใครเอางงเอาเงินนะมาเอาทงเอาทองนะมาใส่ไว้ให้ฉันอ่าและนี่ก็คือเตาผิงเป็นไงทุกคนเออกวาดเก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะถ่ายคงถ่ายคลิปนะคะให้ทุกคนดูบรรยากาศโดยรวมว่าเป็นยังไงบ้างแต่พรมเนี่ยจริงๆมันมีพรมปูพื้นขนาดใหญ่ด้วยนะนุ่มมากแต่ว่าซักอยู่ยังไม่เสร็จนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศในห้องรับแขกของฉันนะคะซึ่งไม่เคยมีแขกเลยนะคะกูนั่งอยู่คนเดียวเลยนะคะนี่ค่ะเป็นยังไงคะมีเตาผิงด้วยอ่ะเปิดเตาผิงวนไป วันดีคืนดีมาปิ้งไก่ได้นะจ๊ะแล้วบรรยากาศก็เป็นใจมากเลยอะฝนตกยังนึกถึงที่ไรก็ยังชุ่มช่ำอุ่นในหัวใจเสียงก็เหมือนควายขยันร้องเหลือเกินเป็นยังไงทุกคนคะชอบไหมคะห้องรับแขกของเราซึ่งไม่เคยมีแขกแขกคนนั้นก็คือกูพกหัวมานั่งและแดกถั่วค่ะอ่ะต่อไปเลยขึ้นชั้นสองกันดีกว่าค่ะบ้านมีสิบเก้าชั้นนะคะประมาณแปดเดือนนะคะตกแต่งเสร็จกิดอีกกล่องอันนี้เป็นกล่องที่ซื้อมาสดๆร้อนๆเพราะว่าคิดเอาไว้ว่าว่าใช่ต้องใช้แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้เอาแรปเตอร์ก็มาค่ะ อาร์ เอส ก็มาแกมมี่ก็มามาหมดแล้วนะสักพักลิขสิทธิ์มาเลยนะคะอ่ะทุกคนจ๋าและนี่ก็คือนะคะช่วงของการตกแต่งชั้นสองปกติชั้นสองไม่ได้ตกแต่งนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเห็นแต่ว่าพอดีปีนี้อย่างที่บอกต้นคริสต์มาสเหลือค่ะซื้อมาซื้อมาเกินเพราะคิดว่าไม่มีของเก่าเลยซื้อของใหม่ที่เป็นต้นของใหม่ที่ไปถอยมาล่าสุดก่อนหน้านี้ที่ลงคลิปไปต้นละประมาณเกือบ สามพัน มั้ง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าจำไม่ผิดเอออ่ะตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตั้งคุณลุงซันต้าไว้หนึ่งตัวนะคะ prop เยอะมากเอาจริงๆอ่ะเหนื่อยกับการติด prop มากเลยนะติดติดแม่งโซ่ๆมั่วๆไปแล้วต้นที่สามเพราะว่าแรงกำลังวิญญาณจะกลับนรกและเสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างนี่ชั้นสองนะคะเออตรงโถนบันไดของเรานั่นเองและตรงราวบันไดเราก็จะมีนี่ต้นคริสต์มาสเป็นเถาวัลย์นะคะเกาะดีแบบนี้เลยนะคะอุ้ยฉ่ำและนี่ค่ะทางขึ้นของเรานะคะก็จะเป็นนี่ต้นหิมะมีกวางนะคะมีคุณลุงทหารนะคะนี่เดินขึ้นไปก็จะเป็นเถาวงเถาวัลย์เดี๋ยวจะเอาน้องมอลลี่คริสต์มาสสีแดงข้างล่างตัวนั้นน่ะไปวางไว้ในห้องรับแขกนะคะตรงเตาผิงค่ะแต่ว่าลืมค่ะถ่ายคลิปซะก่อนไม่เป็นไรค่ะ อี พี ต่อไปมาแน่นอนไปดูกัน อี พี ต่อไปเนี่ยจะซื้ออะไรมาแต่งเพิ่มเพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้มันยังโล่งอยู่นะแล้วผัวก็ support อยู่นะบอกซื้ออีกปะล่ะซื้ออีกปะล่ะมึงช่วยกูจัดปะล่ะอีตีอีห่ากูจัดคนเดียวกูเหนื่อยมากเลยนะเนี่ยนี่สวยเลยอะอันนี้คือหน้าห้องพระนะคะพระบอกว่าไม่ถามกูสักคำนะกูจะเดินออกได้ไหมเนี่ยอ่ะแล้วเราก็เอาคุณลุงซันต้านะคะที่ทุกคนในบ้านกลัวเหลือเกินนะคะมาตั้งอยู่มุมนี้เลยนะคะเออใครลงมาข้างล่างอาจมี